Line OA เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยทำให้ธุรกิจออนไลน์ของคุณง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วยังเป็นตัวฐานข้อมูลเก็บรวบรวมลูกค้าของคุณ และยังสามารถเพิ่มยอดขายให้คุณได้รัวๆ ใครยังไม่มี Line OA ตามมาเลยค่ะ
วิธีการสร้าง Line Official Account นะคะ ก็คือ Line OA เราเข้ามาที่ App Store นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Line Official Account แล้วก็ Install Open หลังจากนั้นให้เราทำการ Sign up with Line ก็มากดตรงนี้ได้เลยนะคะ คลิกไปเรื่อยๆเลย Allow Create Account ชื่อบัญชีเราอยากให้เป็นชื่ออะไร เป็นครู ประเภทธุรกิจเราก็ใส่ไปว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญ ประเภทย่อย ครูอาจารย์ ประเทศที่ตั้งบริษัทธุรกิจก็คือประเทศไทยนะคะ ส่วนอีเมลเราก็ใส่เข้าไป แล้วเราก็ตกลง แล้วก็มาที่สร้าง Account กลับไปหน้าแรก กดยอมรับค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด love กดแชร์ครูคีโอด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย